สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน หลายคนก็คงทราบนะคะว่าปลานั้นมีประโยชน์มากแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนที่มีอยู่ในเนื้อปลานั้นเป็นโปรตีนที่มีคุณภาพปราศจากไขมันเหมาะสำหรับท่านที่ไม่ชอบทานเนื้อไก่เนื้อหมูซึ่งได้โปรตีนเหมือนกันแต่มีไขมันแถมมาด้วยเนื้อปลาจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้ท่านได้รับโปรตีนที่ปราศจากไขมันและมีประโยชน์ในร่างกายก็คือโปรตีนช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแต่บางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าปลานั้นให้น้ำมันปลา น้ำมันปลานั้นมีประโยชน์มากแค่ไหนบางคนอาจจะเคยได้ยินมาว่าช่วยบำรุงร่างกายทำให้เจริญอาหารแต่ประโยชน์ที่แท้จริงนั้นคืออะไรวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาไขคำตอบกันกับผู้เชี่ยวชาญอาจารย์เภสัชกรธเนศ เฟื่องฟูอาจารย์ประจำคณะวิชาเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
น้ำมันปลาเนี่ยได้รับความนิยมมานานหรือยังคะ
ก็เท่าที่เห็น การออกจำหน่ายแล้วก็นิยมบริโภคกันน่าจะเริ่มราวสัก20
ค่ะ
ปีที่แล้ว
20 ปีที่ผ่านมาแล้วนะคะแล้วอยากให้อาจารย์ช่วยเล่าถึงประวัติความเป็นมาของน้ำมันปลาให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ เหตุมันเกิดเนื่องจากว่า เขามีการศึกษา
ค่ะ
ประชากรในหลายพื้นที่ทั่วโลกนะครับเกี่ยวกับอุบัติการณ์การเกิดโรคของระบบหัวใจและหลอดเลือด แล้วเขาก็ไปพบว่า ในประชากรกลุ่มที่อยู่บนพื้นที่ที่เป็นน้ำแข็งแถบใกล้ๆขั้วโลกหรือพวกเอสกิโมพวกนี้นะฮะ
ค่ะ
กลุ่มประชากรเหล่านี้มีอุบัติการณ์ในการเกิดโรคพวกนี้เนี่ย ต่ำกว่า
ก็คือเหมือนอยู่ติดกับทะเลใช่ไหมคะ
ประชากรทั่วไป ใช่ตอนแรกเขาไม่ทราบเหตุผลว่าทำไมคนที่อยู่ในพื้นที่น้ำแข็งแล้วดูเหมือนว่ากันดารกลับมีโรคพวกนี้น้อยกว่าเรา นะครับ
อืม
ก็ศึกษาจนพบว่าอาหารที่บริโภคเนี่ยเป็นส่วนสำคัญ
ค่ะ
และประชากรกลุ่มนี้นิยมบริโภคปลานะครับ
ก็คือเขาก็มาสังเกตว่าทานอะไรกันก็คือทานปลานั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาทะเลที่รู้อยู่เพราะว่าพื้นที่น้ำแข็งจะอยู่ในทะเล นะครับและปลาพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็คืออยู่ในน้ำลึกด้วย นะครับ
อืม
จนกระทั่งศึกษาต่อว่า ความน่าสนใจอยู่ที่ว่าหาจนพบว่าในสิ่งมีชีวิตในทะเลเหล่านี้เนี่ย มันมีสารอาหารสำคัญอยู่ซึ่งเมื่อผู้บริโภครับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับแล้วก็ชะลอการดำเนินไปของโรคระบบหัวใจและหลอดเลือดได้อย่างชัดเจน
ค่ะน้ำมันปลาเนี่ยสกัดได้จากปลาอะไรคะอาจารย์
ในทางการค้าเนี่ย เราจะไม่ทราบว่าเขาเอาปลาอะไรมาสกัดนะครับแต่ว่า ในข้อมูลทางการศึกษาทางวิชาการแล้ว น้ำมันปลา ในส่วนที่มีประโยชน์จริงๆนะครับ
ค่ะ
เขาจะมีระบุชนิดของปลาอยู่ว่าปลาอะไรบ้างที่มีอยู่เยอะนะครับปลาที่มีเยอะจริงๆเลยคือปลาแฮริ่ง นะครับซึ่งส่วนใหญ่เราไม่ค่อยคุ้นคนไทยจะไม่ค่อยคุ้นแต่เราจะคุ้นกับปลาแซลมอน
อืม ใช่ค่ะ ใช
นะครับแซลมอนเป็นปลาที่มี
่
น้ำมันปลาเนี่ยที่ให้คุณประโยชน์รองลงมาจากปลาแฮริ่ง นะครับถัดจากปลาแซลมอนเรานิยมรับประทานกันอีกก็คือปลาทูน่า ซึ่งทูน่ามีหลายสายพันธุ์นะครับสายพันธุ์ที่มีน้ำมันปลาที่ให้ประโยชน์อยู่เยอะ
อืม ค่ะ
ถ้าจำไม่ผิดคงเป็นสายพันธุ์ กระดงสีน้ำเงิน นะครับซึ่งบังเอิญว่าจริงๆแล้วโชคดีคนไทยเรามีปลาไทยที่ให้น้ำมันปลาได้เหมือนกัน
ปลาทูหรือเปล่าคะ
คือ ปลาดุก
นึกว่าปลาทูปลาทูและปลาทูล่ะคะ
แต่มีน้อย ปลาทูเนี่ยไม่เห็นข้อมูลว่ามีอยู่แต่ถ้าให้ผมคาดการณ์เนี่ยในปลาทะเลน่าจะมีอยู่เหมือนกันแต่ปริมาณเนี่ยมันแตกต่างกันตามชนิดของปลา
อืม ค่ะ แล้วทำไมถึงจะต้องเป็นปลาทะเลน้ำลึกคะ
เข้าใจว่านะครับคือจริงๆเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าทำไมมันถึงมีแต่ว่าศึกษาแล้วพบว่ามันมีเยอะ แล้วบังเอิญว่าปลาที่ให้น้ำมันปลาที่มีประโยชน์เนี่ยกลับกลายเป็นปลาที่อยู่ในทะเล แล้วเป็นปลาน้ำลึกจริงๆก็ถามว่าน้ำลึกตลอดไหมปลาพวกนี้ก็ไม่ได้อยู่น้ำลึกซะตลอดเวลาเขาก็จะมีเคลื่อนที่ไปตามวิถีชีวิตของเขาแต่ส่วนหนึ่งวิถีชีวิตเขาจะอยู่ในน้ำทะเลลึกๆซึ่งคาดว่าเป็นเพราะอาหารที่เขาบริโภคคือปลาเขาต้องมีอาหารของเขาเองเขาก็กินแพลงก์ตอนกินสาหร่ายอะไรในทะเลไปซึ่งก็เหมือนกับเราเราจะได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาก็อยู่ที่ว่าเราไปกินอะไรเราไปบริโภคอะไรปลาก็คงเป็นทำนองเดียวกัน
อืม ค่ะ ค่ะแล้วดิฉันเคยได้ยินมาว่าน้ำมันปลากับน้ำมันตับปลาบางคนอาจจะเข้าใจว่าเหมือนกันจริงๆแล้วมันมีความเหมือนกันหรือแตกต่างกันยังไงคะ
มีความทับซ้อนกันบางส่วนเท่านั้นแต่ถ้าโดยองค์ประกอบหลัก
ค่ะ
เราถือว่าต่าง น้ำมันตับปลาเนี่ยจะมาจากปลาคอสจริงๆปลาคอสเองก็ให้น้ำมันปลาเหมือนกันแต่น้อยนะครับแต่ว่าปลาคอสเนี่ยให้น้ำมันตับปลา
ค่ะ
น้ำมันที่ได้มาจากตับปลาคอสเนี่ย สารอาหารที่มีอยู่เยอะจะเป็นเรื่องของวิตามินที่ละลายในไขมัน เช่นวิตามิน A วิตามิน D พวกนั้นจะมีเยอะกว่าแต่น้ำมันปลาเนี่ย
ค่ะ
โดยทั่วไปคือได้มาจากเนื้อปลา นะครับไขมันที่อยู่ในตัวปลาทะเล ซึ่งองค์ประกอบจะแตกต่างกันไปแต่ถามว่าจะมีวิตามินที่ละลายในไขมันปนอยู่ไหมก็คงมีบ้างเพียงแต่ว่าไม่ใช่องค์ประกอบสำคัญที่เรานำมาใช้ประโยชน์
ค่ะ อย่างที่อาจารย์บอกว่าน้ำมันตับปลามีวิตามินที่ละลายในไขมันอย่างเช่นวิตามิน A วิตามิน D สองตัวนี้ค่ะจะช่วย เรื่องของอะไรในร่างกายคะ
หน้าที่ของวิตามินที่ละลายในไขมันในร่างกายเนี่ยค่อนข้างหลากหลายแล้วก็กว้างในการพยุงเรื่องของการดำเนินไปของการทำงานของระบบประสาทต่างๆการทำงานของ เซลล์ทุกๆเซลล์ในร่างกายและที่สำคัญที่เรานิยม
ค่ะ
บริโภคเนื่องจากว่าเรารู้มาว่าวิตามินเหล่านี้มีส่วนที่ ต้าน พวกสารออกซิเดชันทั้งหลายที่ทำให้เซลล์เราเสื่อมสภาพ
อืมค่ะ
ก็จะมีประโยชน์ทั้งในเรื่องของการทำงานของร่างกายโดยปกติรวมทั้งการป้องกันการเสื่อมสภาพการเสื่อมสลายของเซลล์ทุกๆเซลล์
แต่อย่างนี้วิตามิน A กับวิตามิน D ก็คือมีอยู่ในน้ำมันปลาด้วยใช่ไหมคะ
ในน้ำมันปลาก็คงจะมีอยู่แต่ไม่คงมีอยู่ปริมาณที่ไม่มากนัก
แล้วสารอาหารสำคัญในน้ำมันปลาล่ะคะมีสารอาหารอะไรบ้างคะ
ในน้ำมันปลาเนี่ยเราจะเรียกรวมๆว่าเป็นกรดไขมันชนิดโอเมก้า3ซึ่งเราแยกได้เป็น2ชนิดหลักๆคือDHA กับ EPA นะครับ
ค่ะ อย่าง DHA จะช่วยเรื่องของอะไรแล้ว EPA ช่วยเรื่องของอะไรบ้างคะ
จริงๆ2ตัวนี้เนี่ย มีกลไกการทำงานและให้ประโยชน์ ในสายการทำงานเดียวกันต้องบอกว่าสายการทำงานกันคือทำงานไปด้วยกันไม่ได้แยกกันอยู่นะครับ
ค่ะ
โดยหลักการทำงานของ โอเมก้า3คือผมเรียกรวมเป็นโอเมก้า3เลยแล้วกัน
ค่ะ
นะครับก็ถามว่าแล้วโอเมก้าตัวอื่นล่ะมันก็จะมีโอเมก้า6ที่ร่างกายเรามีอยู่แล้วหรือว่าได้มาจากไขมันชนิดอื่นๆโดยหลักโอเมก้า6เนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่โทษซะอย่างเดียวก็มีประโยชน์ในการคงสภาพการทำงานของเซลล์หลายๆเซลล์ในร่างกายรวมทั้งระบบภูมิคุ้มกันแต่ว่าส่วนหนึ่ง มันให้ข้อเสีย ในเรื่องของการเกิด โรคการเกิดอาการบางชนิดเช่นกระบวนการอักเสบการเกิดการเสื่อมสภาพของผนังหลอดเลือดนะครับส่วนโอเมก้า3เนี่ย มันจะทำงานในมุมมองที่เรามองว่าแทบจะตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง
กับโอเมก้า6ใช่ไหมคะ
ใช่ครับโอเมก้า3เนี่ยเหมือนเข้าไปแทนที่โอ